สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย Toyota mighty-x เนาะ <coughs> ก็นะครับสภาพเรียบๆเลย ประมาณนี้นะเรียบไหมหลวงพี่เรียบไหมเรียบไหมเรียบนะ ดูพาดูรอบๆคันนะครับ นี่สีเพิ่งทำใหม่ ได้แค่ประมาณ3 เดือน นี่ทำสีรอบคันเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะแต่ว่าผม ขอเปิดฝากระโปรงไว้ก่อน เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ นี่ห้องเครื่องก็เนียมๆเลย นี่แห้งๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องมี power นะครับต้องบอกก่อนคันนี้มี power นี่ใส่ปั๊ม power power แยกนะครับ power แยกนี่ กระปุกอยู่ตรงนี้ นอนเป็นเครื่อง 2L เดิมโรงงานเดี๋ยวดูภายใน นี่ภายในก็สภาพบ้านๆนะครับบ้านๆเลยเบาะหนังเดิมไม่เดิมนะครับอาจจะมีขาดบ้างเนี่ย ตรงชายตรงอะไรเงี้ยภายในวิทยุ คอนโซลแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรือนไมล์นี่เขาก็ใช้ได้นะแต่ว่าของเขานี่มันจะเกินมันจะวิ่งเกินสมมติเราวิ่งไปปุ๊บมันก็จะวิ่งเกินเนาะ มีเฉพาะเรือนไมล์อะไรผมสตาร์ทให้ดู ติดแล้ว จะเปิดไฟได้เก๋งไฟได้เก๋งก็ติดนะ กระจกเป็นมือหมุนสองฝั่งนะครับพวงมาลัย power นะ พวงมาลัย power เกจน้ำมันเกจแบตเตอรี่เกจความร้อนอะไรขึ้นครบหมดนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาหม้อน้ำให้ดู น้ำไม่ดันนะไม่มีฟองนะเห็นไหม มาดูเครื่อง ไม่มีไอนะ ไม่มีไอนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ น้ำมันเครื่องมันเก่ามันก็จะมีน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะ แต่ถ้ารถเครื่องมันหลวมแหวนมันหลวมนี่ เปิดมาปุ๊บมันจะเป็นไอหมอกออกมาเลย เนาะ ก็มี เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับดูรอบๆคัน อันนี้ก็เปลี่ยนที่ถ่ายอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงให้ดู นี่ จะมีเรือนไมล์กับโลโก้หน้าเนี่ยครับโลโก้หน้าเขาไม่มีเพราะเขาทำสีมาใหม่แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่เนาะ ก็โลโก้หายไปสองอย่าง ล้อแม็กเป็นล้อเอ้ย ล้อแม็กเป็นล้อขอบ14นะล้อขอบ14ยาง Bridgestone 4เส้นเลยรถบ้านๆรถบ้านด้วยโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน แอร์ก็ใช้ได้นะ ให้ดูรอบๆหลวงพี่สนใจ หลวงพี่บอกทำไมไม่ขายแพงกว่านี้เอาเท่านี้พอ เอาเท่านี้พออ่ะก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ หลวงพี่ถูกไหม ถูกไหม ถูกไปเหรอเท่านี้พอขายเงินสดอ่ะ ถ้าซื้อปุ๊บเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วย <laughs> โอเคสวัสดีครับ